สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของโจทย์ปัญหาเรื่องเศษส่วนนั่นเอง ซึ่งครูบอกแล้วว่าโจทย์ปัญหาเศษส่วนกับโจทย์ปัญหาปกติที่เคยเรียนมาตอนประถมต้น หรือแม้แต่ป .สี่ ป .ห้า เนี่ยเหมือนกันไหม คล้ายๆกันใช่ไหมลูกมันต่างกันแค่ว่าการคิดเลขใช่ไหมครับ จากโจทย์ปกติถ้าเกิดเป็นเลขลบกันง่ายๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นเศษส่วนลบกันอาจจะต้องมีกฎการลบเศษส่วนเพิ่มเข้ามา แต่การวิเคราะห์โจทย์เหมือนกันไหมเหมือนกันการจับ keyword ว่าโจทย์ข้อนี้ต้องบวกต้องลบต้องคูณต้องหารการหาคำสำคัญก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับเอามาลองดูข้อนี้ครับ ตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันสมชายมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับอีก สี่ ปีข้างหน้า สมบูรณ์จะมีอายุเป็น สาม เท่าของสมชายนะครับ ปัจจุบันสมบูรณ์มีอายุกี่ปี โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงคนกี่คนลูกต้องแยกให้ออกก่อนนะอ่านโจทย์เราต้องวิเคราะห์ตามนะครับเขาพูดถึงคนสองคนนะ แล้วเขาพูดถึงเวลากี่ช่วงเวลา สอง ช่วงเวลาใช่ไหมครับอ่ะครูทำสีให้แล้วกันนะครับสีเขียวนะครับนะครับ ช่วงเวลาอาจมันดีดไปโทษทีนะครับ สีเขียวพูดถึงปัจจุบันเนาะปัจจุบันเขาพูดถึงตรงไหนบ้างลูกเขาพูดตรงนี้ครับ เนี่ยปัจจุบันสมชายมีอายุยี่สิบเอ็ดปี อีกสี่ปีข้างหน้านี้ยังปัจจุบันไหม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ปัจจุบันแล้วนะครับปัจจุบันจะเจออีกทีเมื่อไหร่ตรงนี้ครับสิ่งที่โจทย์ถามเลยใช่ไหม อ่าทำกรอบสีแดงไว้หน่อยก็ดีนะครับสีแดงนี่คือโจทย์ถามนะ อ่านะครับ งั้นช่วงเวลามีสองช่วงเวลานะเขาพูดถึงปัจจุบันกับ อีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับประโยคนี้คืออีกสี่ปีข้างหน้านะ งั้นเวลาแยกออกเป็นสองช่วงนะครับ สองช่วงโอเคไหมเข้าใจก่อนตรงนี้ก่อนนะครับมีตัวละครสองตัวเวลาแยกออกเป็นสองช่วงเวลาดังนั้นครับมาครับวิธีคิดครับ วิธีคิด นะครับ งั้นครูขอคิดอีกสี่ปีข้างหน้าก่อนนะครับ อีกสี่ปี ข้างหน้า ทำยังไงครับอีกสี่ปีข้างหน้า ก็ เพิ่มไปจากปัจจุบันถูกไม่ถูกอีกสี่ปีข้างหน้ายกตัวอย่างเช่นตอนนี้นักเรียนอายุสิบสองปีอีกสี่ปีข้างหน้ากี่ปีสิบหกปีแบบนี้ได้ไหมเออดังนั้นครับมาครับอีกสี่ปีข้างหน้าดูทีละคนเอาคนแรกก่อนเอาสมชายก่อนง่ายดี ตัวเลขสวยงามนะครับ สมชายนะอีกสี่ปีข้างหน้าครับ สมชายอายุกี่ปีล่ะอีกสี่ปีข้างหน้า อายุเท่าไหร่ครับ ปัจจุบันมันยี่สิบเอ็ดใช่ไหม แล้วก็อีกสี่ปีทำไงครับก็บวกสี่เข้าใจใช่ไหมอ่ากลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็นยี่สิบห้าปีนั่นเอง ได้ไหมครับ ได้นะนี่คืออีกสี่ปีข้างหน้าแต่โจทย์เราพูดถึง ตัวละครสองตัวนะครับคือสมจาสมชายกับสมบูรณ์นะครับสมใจแล้วครูอ่ะสมบูรณ์ลูกมาครับ สมบูรณ์ อายุกี่ปีครับอีกสี่ปีข้างหน้าของสมบูรณ์ต้องบวกสี่ไหม อ้าวดูประโยคนี้ดีนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าต้องบวกสี่นะอีกสี่ปีข้างหน้าอายุสมบูรณ์จะมีอายุเป็นสามเท่าของสมชายคำว่าสมบูรณ์เป็นสามเท่าของสมชายคือปัจจุบันหรืออีกสี่ปีข้างหน้า มันคืออายุอีกสี่ปีข้างหน้าอยู่แล้วนะดังนั้นของสมบูรณ์ไม่ต้องบวกนะครับเพราะโจทย์บอกว่าอีกสี่ปีอ่ะสมบูรณ์เป็นสามเท่านะครับประโยคนี้คือของสี่ปีข้างหน้านะไม่ใช่ของปัจจุบันนะครับดังนั้นอ่ะสมบูรณ์มีอายุเป็นยังไงนะครับ ทำกรอบหน่อยสิเอากรอบสีสีเขียวแล้วกันนะครับ สามเท่านะครับสามเท่าของสมชายสามเท่าของสมชาย เออสามเท่าของสมชาย พอจะนึกออกไหมครับว่าต้องทำยังไงดีนี่สามเท่าของสมชาย อันนี้ครับ เห็นไหม คำว่าอะไร ของครับ คำว่าของถ้าอยู่ระหว่างตัวเลขสองตัวครับมันคือการอะไร การคูณใช่ไหมครับมันคือการคูณดังนั้นทำยังไงดีข้อนี้ ก็คูณใช่ไหมเออก็สามเท่า นะครับ อายุเป็นสามเท่าของของคือคูณคูณใครล่ะคูณสมชายสมชายเท่าไหร่ครับ ตอนนี้สมชายมีสองตัวนะให้ดูนะ สีชมพูแล้วกันมียี่สิบเอ็ด กับยี่สิบห้าใช้ตัวไหนครับ ใช้ยี่สิบห้านะครับเพราะประโยคสีน้ำเงินครูบอกแล้วมันคือประโยคของอีกสี่ปีข้างหน้าลูก ดังนั้นต้องใช้ของอายุตอนอีกสี่ปีข้างหน้าครับไม่ได้ใช้อายุปัจจุบันนะครับดังนั้นสมชายต้องใช้ยี่สิบห้าครับ เออใช้ยี่สิบห้านะครับ ก็คูณยี่สิบอะไรคูณยี่สิบห้าครับ สรุปสมบูรณ์ ในอีกสี่ปีข้างหน้าสมบูรณ์มีอายุกี่ปีลูก มีอายุเจ็ดสิบห้าปีครับนี่คืออายุอีกสี่ปีใช่ไหมโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามปัจจุบันครับ ปัจจุบัน สมบูรณ์ อายุ กี่ปีครับทำยังไงดี ก็อีกสี่ปีข้างหน้ายี่สิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้าใช่ไหมอีกสี่ปีมันเจ็ดสิบห้านะครับกลับมาปัจจุบันกี่ปียกตัวอย่างเช่นอ่ะปัจจุบันนักเรียนสิบสองใช่ไหมลูกอีกสี่ปีสิบหกใช่ไหมถ้าเกิดครูบอกว่าอีกสี่ปีข้างหน้านักเรียนมีอายุสิบหกปีปัจจุบันจะมีอายุกี่ปีทำยังไงกลับมาครับก็หักสี่ออกใช่ไหมลบสี่ออกอันนี้ก็เหมือนกันครับ อีกสี่ปีข้างหน้าสมบูรณ์เจ็ดสิบห้าปัจจุบันกี่ปีก็ลบสี่ออกครับ ก็เหลือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ดปีครับเนี่ยคำตอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับได้ไหม อืมอันนี้คือโจทย์นะครับนี่คือโจทย์ตัวเลขทั่วๆไปนะครับอ่ะมาลองดูของเรานะครับ ลองดูโจทย์ซิปัจจุบันสมชายมีอายุสิบเจ็ดปีอีกสี่ปีข้างหน้าสมบูรณ์จะมีอายุเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสามเท่าของสมชายปัจจุบันสมบูรณ์อายุกี่ปีครับ คุ้นๆไหม มันก็คือโจทย์เดียวกันกับข้างบนถูกไม่ถูกอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขใช่ไหมครับครูเปลี่ยนตัวเลขนะครับแล้วก็เพิ่มตัวเศษส่วนเข้ามาแต่วิธีการคิดเหมือนกันไหมคิดว่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันอ้าวมาดูครับคิดยังไงครับวิธีการคิดข้อนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับเริ่มจาก อีกสี่ปีใช่ไหมอ่าเขียนครับ อีกสี่ปีข้างหน้า นะครับอีกสี่ปีข้างหน้า สมชายก่อนนะครับสมชาย ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ละ ปัจจุบันสิบเจ็ดอีกสี่ปีทำไงครับอีกสี่ปีก็บวกเข้าไปใช่ไหมครับอีกสี่ปีก็บวกสี่เข้าไปกลายเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดปีนั่นคืออีกสี่ปีข้างหน้าสมชายจะมีอายุยี่สิบเอ็ดปี แต่โจทย์สนใจใครสนใจสมบูรณ์ใช่ไหมครับอ่ะก็ต้องหาสมบูรณ์หน่อยสิ สมบูรณ์ครับอีกสี่ปีข้างหน้านะครับสมบูรณ์จะมีอายุกี่ปีดูจากประโยคไหนครับดูจากประโยคนี้นะประโยคนี้พูดถึงอีกสี่ปีแล้วนะครับ อ่าในสี่ปีข้างหน้าเนี่ยสมบูรณ์จะมีอายุเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสามเท่าของสมชาย นะครับ ดังนั้นประโยคที่เราสนใจคือประโยคนี้ครับ ใช่ไหมเออเราเจอคำว่าของอยู่ระหว่างตัวเลขใช่ไหมใช่อยู่ระหว่างตัวเลขยังไงคำว่าสมชายก็คือเป็นตัวเลขใช่ไหมก็คืออายุของสมชายเขาละเอาไว้นะครับต้องรู้เองดังนั้นครับในสี่ปีข้างหน้าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยสมบูรณ์จะมีอายุเป็นหนึ่ง อายุเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสามเท่า ของคือคูณ อายุสมชายครับ อายุสมชายตรงนี้คืออายุสมชายณปัจจุบันหรืออายุสมชายในอีกสี่ปีข้างหน้า ต้องใช้อายุสมชายในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับเพราะตรงนี้ อีกสี่ปีข้างหน้ามันคือประโยคเดียวกัน นะครับซึ่งอายุสมชายในอีกสี่ปีข้างหน้าเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเออก็ต้องคูณยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ใช่คูณสิบเจ็ดนะ นี่คืออายุสมบูรณ์ใช่ไหมครับปีนะครับเดี๋ยวคิดเลขนะเดี๋ยวค่อยคิดเลขกันนะครับจบแค่นี้ไหมไม่ครับเพราะ ประโยคสีแดงตรงนี้ครับเนี่ยสมบูรณ์อายุหนึ่งเศษสองส่วนสามคูณยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมันคืออายุในอีกสี่ปีครับโจทย์สนใจตรงไหนโจทย์สนใจปัจจุบันครับก็ต้องหากลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน สมบูรณ์นะครับ อายุกี่ปีทำยังไงครับ ก็เหมือนเดิมยกตัวอย่างเหมือนเดิมเลย ปัจจุบันนักเรียนสิบสองอีกสี่ปีสิบหก ถ้าครูบอกว่าอีกสี่ปีนักเรียนอายุสิบหกปัจจุบันอายุกี่ปีก็ลบสี่กลับออกมาใช่ไหมครับก็เหมือนกันดังนั้นเอาอายุของสมบูรณ์ในอีกสี่ปีข้างหน้า คือตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ลบออกด้วยสี่ แค่นั้นเองนั่นก็คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ ข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์คือนะครับวงเล็บเนาะสองส่วนสามตรงนี้คูณกับยี่สิบเอ็ดแล้วหัก หักสี่กลับมานะครับเท่ากับสี่เหลี่ยม ดังนั้นครับได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะครับเวลาทำมีวงเล็บมีคูณมีลบ หลักการลูกลำดับการดำเนินการทำตรงไหนก่อนครับ เราต้องทำวงเล็บก่อนใช่ไหมใช่อ่าขั้นแรกครับ ในวงเล็บครัววงเล็บมาคิดนะที่ครูทาสีเขียวนะครับเอายกวงเล็บมาเลยนะครับหนึ่งเศษสองส่วนสามคูณด้วยยี่สิบเอ็ด เท่ากับอ่าเช็คก่อนสิ ในกรอบสี่เหลี่ยมของครูมันมีใครโผล่มาเนี่ยมีจำนวนคละโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับจำนวนคละโผล่ขึ้นมาเราต้องทำไงก่อนลูกต้องกินไอติมวอลก่อนโดยการคูณแล้วบวกอ้าวคูณแล้วบวกครับ ตัวหน้าคูณ แล้วบวก ใช่ไหมตัวหลังต้องรู้เองว่ามันคือส่วนอะไร ส่วนหนึ่งได้นะครับต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยใช่ไหมใช่อ้าวสาม หนึ่งเป็นสามบวกกับสองเป็นห้าครับเศษห้าส่วนสาม คูณกับยี่สิบเอ็ดส่วนอะไรรู้เองส่วนหนึ่งเช็คอีกหนึ่งรอบครับดูในกรอบสีน้ำเงินของครูครับตอนนี้มันยังมีจำนวนคละหลงเหลือไหม ไม่มีจำนวนคละหลงเหลือแล้วเข้ากฎการคูณครับกฎการคูณเศษส่วนว่าอย่างไรตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อน ตัดทอนครับคู่ไหนได้เวลาตัดทอนย้ำอีกหนึ่งรอบนะตัดบนตัดล่างนะครับตัวหนึ่งต้องอยู่บนตัวหนึ่งต้องอยู่ล่างนะครับจะอยู่เฉียงเฉียงกันก็ได้แต่ตัวหนึ่งต้องอยู่บนตัวหนึ่งต้องอยู่ล่างนะย้ำนะอ่านั้นคู่ไหนได้ครับ คู่ไหนได้ ยี่สิบเอ็ดกับสามใช่ไหมครับเอา เอาเลขอะไรหารครับยี่สิบเอ็ดกับสามหรือพูดง่ายๆว่าอยู่ในสูตรคูณแม่ไหนลูกสูตรคูณแม่สามใช่ไหมครับก็เอาสามหารนะครับก็สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนั่นเองตัดได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะครับถ้าตัดไม่ได้ทำไงครับก็เศษคูณเศษบนคูณบนส่วนคูณส่วนล่างคูณล่างได้เลย ใช่ไหมครับอ้าวดังนั้นเศษคูณเศษบนคูณบนครับห้า เจ็ดเป็น สามสิบห้า ส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งโอเคไหมครับ ได้นะหรือสามสิบห้าส่วนหนึ่งเราลดรูปได้ไหม ลดรูปได้นะครับตัวตัวล่างเป็นหนึ่งแบบนี้เอาออกได้นะครับเอาออกได้ก็จะเหลือแค่สามสิบห้า โอเคไหมจบแค่นี้ไหมไม่ครับเพราะสามสิบห้าที่เราได้มามันคือสีอะไรสีเขียวครับ แต่ประโยคสัญลักษณ์เรายังมีอะไรอีกยังมีลบสี่อีกนะครับนั้นขั้นที่สองต้องเอาไปทำไงลูกเอาไปลบสี่ครับซึ่งสีเขียวอยู่ตรงไหนอยู่หน้าก็ต้องเอามาไว้หน้านะครับ สามสิบห้าต้องไว้หน้าลบสี่ซึ่งอยู่ข้างหลังเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับก็สามสิบเอ็ด ปีเนาะสามสิบเอ็ดปีก็ตอบนะครับ เวลาตอบโจทย์ปัญหาตอบอย่างไรเวลาตอบอย่าลืมตอบแบบทวนโจทย์นะครับทวนโจทย์เนาะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าปัจจุบันสมบูรณ์มีอายุกี่ปีนะครับก็ลอกตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็ตอบ ปัจจุบันสมบูรณ์ มีอายุ เท่าไหร่ลองดูซิสามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบเอ็ด ปีได้นะครับเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ ไปต่อ นะครับการบ้านนะฝากนะครับสองหน้านะครับหน้าเจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสองข้อสี่ถึงข้อหกอีกสามข้อนะครับมาลองวิเคราะห์โจทย์กันนะครับข้อที่สี่โจทย์บอกว่าไงครับโจทย์บอกว่าแม่ค้าครับขายเห็ดหอมราคากิโลละหกร้อยบาทนำมาบรรจุถุงถุงละเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคือครึ่งกิโลใช่ไหมอันนี้คือครึ่งนะ ต้องรู้แล้วนะครับตัวนี้คือครึ่งนะครับหนึ่งส่วนสองคือครึ่งนะครับถุงละครึ่งกิโลเจ็ดถุง แล้วยังเหลือเห็ดหอมอีกแปดกิโลกว่าๆนะครับเขาถามว่าแม่ค้ามีเห็ดหอมทั้งหมดคิดเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับดังนั้นก่อนจะรู้ว่าเห็ดหอมคิดเป็นเงินเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่าแม่ค้ามีเห็ดหอมทั้งหมดเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมครับอ่ะเห็ดหอมทั้งหมดหายังไงเอามาลองดูจากเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์เขามีเห็ดหอมอยู่ใช่ไหมเท่าไหร่ไม่รู้นะครับหน้าที่เราต้องหานะครับ โดยเห็ดหอมตัวนี้ต้องเอามาแบ่งก่อนใช่ไหมครับเออแม่ค้าบอกเอามาแบ่งนะ แบ่งครึ่งกิโลอันนี้ก็ครึ่งโลแล้วแบ่งทีนึงอันนี้ครึ่งโลแบ่งทีนึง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  อ่ะแป๊บหนึ่ง ครึ่งโลแบ่งทีนึงอ่ะได้กี่ถุงละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกถุงหนึ่งเนาะเพราะแบ่งเจ็ดถุงนะครับอันนี้คือเป็นไง เห็ดหอมที่แบ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือเห็ดหอม ที่แบ่ง อ่าอันนี้ส่วนส่วนนี้คืออะไรครับอันนี้คือเห็ดหอมที่เหลือใช่ไหมครับ เห็ด หอม ที่เหลือ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่โจทย์บอกไหมครับ อย่าบอกว่าโจทย์ไม่บอกนะเนี่ยโจทย์บอกอยู่นี่ครับเห็ดหอมนะครับเนี่ยยังเหลือเห็ดหอมอีกนะครับแปดเศษสองส่วนห้ากิโลคือแปดกิโลกว่าๆนะครับก็ถ้ารู้ก็ใส่ไว้ครับแปดเศษสองส่วนห้า นะครับ ได้ไหมกิโลนะครับกิโลกรัม อันนี้คือสิ่งที่ที่เหลือใช่ไหมเห็ดหอมที่เหลือนะครับ เป้าหมายสูงสุดเขาบอกว่าอยากได้เห็ดหอมเป็นไงจำนวนเงินทั้งหมดใช่ไหมต้องรวมเห็ดหอมกันจะรวมเห็ดหอมได้นักเรียนต้องหาไอ้ท่อนนี้ให้ได้ก่อนครับ หายังไงดีไอ้ท่อนเนี้ย ก็เอามารวมกันในแต่ละท่อนใช่ไหมหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองบวกซ้ำๆใช่ไหมลูก บวกซ้ำๆคือการอะไรครับ บวกซ้ำๆคือการคูณนั่นหมายความว่าข้อนี้คือหนึ่งส่วนสองคูณกับใคร คูณกับ เจ็ดเพราะเจ็ดถุงใช่ไหมเนี่ยเออเจ็ดถุงนะครับนั่นคือเห็ดหอมที่แม่ค้าแบ่งไปแล้วนะครับถ้าเทกลับมาก็หนึ่งส่วนสองคูณเจ็ด ใช่ไม่ใช่ จบแค่นี้ไหมไม่ครับเพราะเราต้องเอาทั้งสองส่วนนี้มาทำไงกันลูก ทั้งเห็ดหอมที่แบ่งแล้วทั้งเห็ดหอมที่เหลือมาทำไงครับเอามา บวกกันครับ จบแค่นี้หรือไม่ ไม่ครับเพราะถ้าบวกกันมันจะได้ตัวนี้ใช่ไหมหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับเจ็ด แล้วบวกกับ บวกกับแปดเศษสองส่วนห้าใช่ไหม มันคือตัวนี้ใช่ไหมลูก เออจบแค่นี้ไหมไม่ครับนี่คือน้ำหนักของเห็ดเฉยๆโจทย์อยากได้อะไร อยากได้เงินครับ ทำยังไงล่ะเงินเนี่ย อ่ะมาเทียบให้ดูนะโจทย์บอกว่าราคากิโลละหกร้อยใช่ไหมครับ อ่ะดูดีๆนะราคากิโลละหกร้อยถ้าเกิดครูบอกว่า หนึ่งกิโลกี่บาท หนึ่งกิโลหกร้อยใช่ไหมครับสองกิโลคิดไง ก็สองคูณหกร้อยใช่ไหมครับห้ากิโลคิดไง ห้าคูณหกร้อย ไอเนี่ยกิโลคิดไงก็ไอเนี่ยกิโลคูณ หกร้อยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละประโยคสัญลักษณ์ครับเรียบร้อยละ ได้ไหม เออได้นะมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับซับซ้อนนิดนึงเอามาดูข้อห้าครับ ข้อห้าครับนิชาซื้อทุเรียนนะครับจดวิธีคิดไปด้วยนะลืมบอกนะครับนิชาซื้อทุเรียนผลหนึ่งหนักสามเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับและซื้อแตงโมอีกผลหนึ่งนะครับหนักสอง อ่าสองเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทโจทย์ถามว่านิชาจ่ายเงินค่าทุเรียนนะครับแล้วก็แตงโมไปกี่บาทนะครับนั้นเป้าหมายคืออะไรครับข้อนี้ เป้าหมายโจทย์อยากรู้ว่านิชาจะต้องจ่ายเงินซื้อทุเรียนใช่ไหมกับแตงโมไปกี่บาทอ่ะครูขึ้นเลยนะขึ้นสิ่งที่โจทย์ถามเลยนะครับก็คือต้องจ่ายเงินใช่ไหม อ่านิชาจ่ายเงินก็ได้ นิชาจ่ายเงินคิดยังไงครับก็คือค่าอะไร ค่าทุเรียน บวกกับค่าอะไรบวกกับค่าแตงโม ถูกไหมค่าทุเรียนบวกกับค่าแตงโมก็ได้สิ่งที่นิชาต้องจ่ายเงินถูกไหมครับหาทีละส่วนครับส่วนแรกหาอะไร หาค่าทุเรียนก่อนนะครับ ค่าทุเรียนหายังไงค่าทุเรียนหายังไงหาจากประโยคไหน หาจากประโยคนี้แหละครับที่เขาบอกว่านิชาซื้อทุเรียนผลหนึ่งหนักสามเศษสามส่วนห้าคือสามกิโลกว่าๆนะครับราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คิดยังไงดีอะซื้อทุเรียนสามโลกว่าโลละหนึ่งร้อยยี่สิบต้องจ่ายเงินยังไงเอามาดูครับดูดีๆนะ ทุเรียนถ้าเกิดครูซื้อหนึ่งกิโลจ่ายกี่บาทหนึ่งร้อยยี่สิบ สองกิโลจ่ายกี่บาทคิดยังไงก็สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม ครูซื้อสิบกิโลคิดไง สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ครูซื้อสามกิโลกว่าๆคิดยังไงก็สามกิโลกว่าๆคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้ ค่าทุเรียนถูกไม่ถูก เออได้ไหม ก็เนี่ยสามกิโลกว่าๆ สามเศษสามส่วนห้าคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้ค่า ทุเรียนครับ ได้ไหม อ่ะตัวต่อไปค่าอะไร ค่าแตงโมครับหาจากไหนดีค่าแตงโม หาจากประโยคสีฟ้าเนาะอ่าเนี่ยและซื้อแตงโมอีกผลหนึ่งหนักสองเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลคือสองกิโลเจ็ดขีดนะครับอันนี้ นะครับราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทคิดยังไงอ่ะสองกิโลเจ็ดขีดแบบเนี้ย ก็เทียบเหมือนเดิมเลยนะครับเทียบเหมือนเดิมเทียบเหมือนเดิมยังไงก็เนี่ยเอามาใช้ประโยคเดิมของครูตรงนี้แหละนะครับ ถ้าครูซื้อแตงโมหนึ่งกิโลครูจ่ายกี่บาท ถ้าครูซื้อโลนึงจ่ายกี่บาทจ่ายสี่สิบใช่ไหม สองกิโลคิดยังไงครับก็สองคูณสี่สิบ สิบกิโลก็สองคูณอ่าไม่ใช่สองแหละสิบคูณใช่ไหมครับสิบคูณสี่สิบ ซื้อยี่สิบโลเลยยี่สิบโลคิดไงครับก็ยี่สิบคูณกับสี่สิบถ้าเกิดครูซื้อสองกิโลเจ็ดขีดคิดยังไงครับ ก็สองกิโล เจ็ดขีด คูณกับ สี่สิบนั่นเอง ตอนนี้ได้ค่าทุเรียนยังได้แล้วได้ค่าแตงโมได้ยังได้แล้วครับคิดเลขแล้วบวกกันแค่นั้นเองนี่แหละประโยคสัญลักษณ์เติมเท่ากับสี่เหลี่ยมเอาเองนะครับ ได้นะครับเอาไปต่อ ข้อสุดท้ายครับ ปัจจุบันแก้มอายุยี่สิบปีนะครับอีกสี่ปีข้างหน้าปู่จะมีอายุเป็นเศษสาม สามเศษหนึ่งส่วนสี่เท่าของอายุแก้มนะครับปัจจุบันปู่อายุกี่ปีคุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นนะครับเพราะ เหมือนนะครับคล้ายๆกันเลยครับตัวอย่างนะครับคล้ายๆกันเลยกับตัวอย่างนะกูเลือกโจทย์ข้อยากสุดไปเป็นตัวอย่างให้เรานะครับดังนั้นข้อนี้ต้องง่ายขึ้นแล้วนะต้องง่ายขึ้นแล้วนะครับเจอมาสองรอบสามรอบแล้วนะครับเอามาครับ แบ่งช่วงเวลานะครับเหมือนที่ครูบอกว่ามันแบ่งช่วงเวลาได้กี่ช่วงได้สองช่วงใช่ไหมก็คือปัจจุบันใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยปัจจุบัน ครูทาสีฟ้าเนาะปัจจุบันนะครับกับอีกอันหนึ่งอ่ะทาสีชมพูแล้วกันนะครับคืออีกสี่ปีข้างหน้า ใช่ไหมครับดังนั้นวิธีคิดเอามาเลยครับ เริ่มจากสี่ปีข้างหน้าก่อนนะครับเริ่มจากสี่ปีข้างหน้าเอาอีกสี่ปีข้างหน้า อีกสี่ปีข้างหน้า แก้มก่อนเอาแก้มแล้วกันแก้มครับ แก้มอายุกี่ปีครับอีกสี่ปี ปัจจุบันแก้มยี่สิบอีกสี่ปีทำไงไปบวกสี่เข้าไปก็ยี่สิบบวกกับสี่สรุปแก้มอีกสี่ปีข้างหน้าแก้มอายุกี่ปีลูก ยี่สิบสี่ปีถูกไหมครับ อ่าต่อไปหาอายุปู่สิ ปู่อายุกี่ปีหาจากไหนหาจากประโยคสีชมพูครับซึ่งประโยคสีชมพูต้องบวกสี่ไหม ไม่ต้องครับเพราะประโยคสีชมพูเขาพูดถึงสี่ปีแล้วนะครับเขาพูดถึงอนาคตไปแล้วนะครับก็คือในประโยคนี้เขาบวกสี่ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปบวกเพิ่มนะครับดังนั้นหาจากตรงไหนดีของปู่ครับ หาจากกรอบสีเขียวตรงนี้ครับซึ่งกรอบสีเขียวเหมือนที่ครูชี้ให้ดูตลอดครับมีคำว่าอะไร คำว่าของคำว่าของในทางคณิตศาสตร์ถ้าอยู่ระหว่างตัวเลขสองตัว คือการ คูณใช่ไหมครับแสดงว่าข้อนี้ต้องคูณใช่ไหมถึงจะได้อายุปู่มานะครับดังนั้นเอาอายุปู่เป็นไงครับ ก็สาม เศษหนึ่งส่วนสี่ เท่าของคือคูณคูณใครคูณอายุแก้มครับ ดูดีๆนะอายุแก้มอยู่ในสีชมพูพูดถึงอายุปัจจุบันหรืออายุในอนาคต อายุแก้มในกรอบตรงนี้คืออายุในอนาคตนะครับซึ่งอายุในอนาคตของแก้มเป็นเท่าไหร่ หาแล้วเนี่ยยี่สิบสี่ครับต้องคูณยี่สิบสี่นะไม่ใช่ยี่สิบนะ เออนะครับนี่คืออายุของปู่ในอีกสี่ปีข้างหน้าหรือในอนาคตโจทย์สนใจอะไรครับ โจทย์อยากถามว่าปัจจุบันครับเรารู้อายุปู่ในสี่ปีในอนาคตทำให้กลับมาเป็นปัจจุบันทำยังไงครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงต้องลดลงใช่ไหมต้องลบออกใช่ไหมครับ อ่าลบออกครับดังนั้นมาอายุปู่ ปัจจุบันปัจจุบันเอาตามโจทย์เลยดีกว่า ปัจจุบัน โอ อายุ ก็อายุของสี่ปีใช่ไหมครับของสี่ปีก็สามเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับยี่สิบสี่ใช่ไหม นะครับแล้วหักออกสี่ก็จะได้อายุปัจจุบันนะครับ ปีเนาะก็ประโยคนี้นะครับไปเติมเท่ากับสี่เหลี่ยมเอาเองเนาะเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง ฝากกันไว้สาม สาม สามข้อนะครับหน้าเดียวเนาะอ่าสองหน้าโทษทีไม่ใช่หน้าเดียวสองหน้านะครับสามข้อ แบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ ข้ามนะครับข้ามเนาะเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับดังนั้นในเมื่อครูบอกว่าข้ามแล้วนะครับไปเคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยและเตรียมตัวสอบเรื่องนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ